สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นระบบยืมคืนอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็จะมีสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับ แล้วก็ หรือว่าจะให้แอดมินเป็นคนสมัครเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น PHP นะครับ แล้วก็ mysql นะครับ ให้แอดมินเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ล็อกอินเข้ามา โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปล่าๆอยู่ครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวระบบนี้ก็แจ้งเตือนผ่าน Line ได้นะครับ ก็ใส่ Line Token ครับ ที่ตรงนี้ครับ Line Token คราวนี้ก็จะมีรายการอุปกรณ์นะครับ มีการค้นหาอุปกรณ์ได้ แล้วก็มีตั้งค่าระบบ คราวนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาที่หมวดหมู่ก่อนนะครับ เราก็มาเพิ่มหมวดหมู่ก่อนครับว่าเราจะเพิ่มหมวดหมู่อุปกรณ์อะไรนะครับ ส่วนว่าหมวดหมู่แรกก็เป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็ใส่รูปไปนะครับ ตัวผมใส่รูปเป็น ไม้กับลูกปิงปองครับ เป็นอุปกรณ์กีฬา นะครับ ต่อมาผมเพิ่มอีกนะครับ อาจจะเป็น อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อุปกรณ์อื่น เช่น เน็ต โต๊ะปิงปอง เน็ต วอลเลย์บอลอะไรเงี้ยครับ แป้นบาสอะไรเงี้ยครับ อาจจะแบบเช่ายืมอะไรเงี้ยครับ ผมก็ใส่ไป นะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะสร้างหมวดหมู่ครับ จะสร้างหมวดหมู่แบบไหน โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราก็มาสร้าง อุปกรณ์ครับ มาเพิ่มอุปกรณ์ ตัวนี้ก็เป็นหมวดหมู่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ที่เก็บอุปกรณ์ คราวนี้ก่อนที่เราจะมาเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ ก็มาที่เก็บอุปกรณ์ก่อน ว่าอุปกรณ์เนี่ยเก็บไว้ที่ไหนนะครับ นี่ผมก็เพิ่มไปครับ เช่นห้องกีฬา นะครับ นี่ครับ อยู่ห้องกีฬา มีห้องการเงิน ห้องพัสดุ อะไรเงี้ยครับ ถ้าเราไม่เอาไหนเราก็ลบทิ้งได้ครับ ก็ไม่เอา ลบทิ้งไป นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ไปเพิ่มอุปกรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ หาชื่ออุปกรณ์ครับ ไม้ปิงปอง รายละเอียดอุปกรณ์นะครับ เป็นไม้ บัตเตอร์ฟลาย อะไรก็ว่ากันไปครับ G201 หมวดหมู่เป็นอุปกรณ์กีฬาครับ เก็บไว้ที่ห้องกีฬา มีทั้งหมด 50 ไม้ครับ จำนวนต่ำสุดคือ 1 สูงสุดคือ 50 ราคาไม้ละ 250 แล้วก็ใส่รูปไม้เข้าไปครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ เห็นไหมครับ ก็เพิ่มเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ตรงนี้ ต่อมาครับ มาแก้ไขสถานะ คือถ้ามันเบิกไม่ได้แล้วก็งดเบิก ก็คือ ไม่ให้เบิกนะครับ ไม่ให้เบิกแล้ว อันนี้ผมก็ปรับให้เป็นเบิกได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อมาก็ มาดูข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ ก็มาเพิ่มผู้ใช้งาน แอดมินจะเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะให้ user สมัครสมาชิกเข้ามาก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เราจะทำ ส่วนผมสร้าง 001 นะครับ 001 นี่เราก็เลือกแผนกครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปครับ มั่วๆก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านครับ แล้วก็กดบันทึก ครับ ก็ขึ้นสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น customer ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ ยืมนะครับ ให้ user เข้ามายืมเข้า user ครับ 001 001 นะครับ เข้าระบบสำเร็จ คราวนี้ก็จะมีรายการอุปกรณ์ครับ ก็มา search ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะแยกเป็นหมวดหมู่ครับ อันนี้ก็ค้นหาอุปกรณ์เลยว่ามีอะไรบ้าง User ก็เลือกอุปกรณ์กีฬานะครับสมมติเลือกจากหมวดหมู่ก็ได้ อุปกรณ์กีฬาหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับสมมติว่าอุปกรณ์กีฬาปุ๊บ ก็จะมีไม้ปิงปองครับจำนวน 50 ราคาไม้ละ 250 เป็นไม้บัตเตอร์ไฟครับรายละเอียด กดดูรายละเอียดอุปกรณ์ก็ได้ครับ มันจะขึ้นมานะครับ แล้วกดเบิก กดไป1ครั้งครับ มันจะขึ้นที่รายการขอเบิก ครับ เราจะเบิกกี่ไม้ครับ แล้วก็เพิ่มไปครับ สมมติว่า5ไม้ แล้วก็คำนวณราคาใหม่ ครับ มันจะเป็น 1,250 นะครับ หรือเราจะลบทิ้งก็ได้ครับพอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เอา5ไม้ 5ไม้จะตียังไง ต้องเอา6ไม้นะ6ไม้ปุ๊บ ทำรายการครับ รายละเอียด ไปตีเล่นนะว่าไป เสร็จแล้วก็กดบันทึกการเบิกอุปกรณ์ คราวนี้มาที่หน้าหลักครับ แล้วก็จะมีรายการที่เราขอยืมไปครับ ยังไม่อนุมัติ เห็นไหมครับ สถานะยังไม่อนุมัติ แล้วก็จำนวนก็ยังไม่ถูกหักไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อนุมัติ ไปที่แอดมินครับ แอดมินก็เข้ามา คราวนี้มาดูที่ Line ก่อนครับ ที่ Line ก็จะเด้งมาครับว่ามีขอเบิกใหม่ครับ ชื่ออะไร วันรายการที่เท่าไหร่ หมายเหตุคือเอาไปตีเล่น ประมาณนี้ครับ ก็วิ่งเข้ามาปุ๊บแอดมินก็เฮ้ยมีคนขออนุมัติแล้วนะ เราก็ไปที่ตั้งค่าระบบครับ แล้วก็รออนุมัติ จะอนุมัติไหมก็ไม่อนุมัติ อนุมัติก็ว่ากันไปครับ ก็ไปที่รูปประแจครับตรงนี้ แล้วกดคำว่าอนุมัติครับ พอเสร็จแล้วเราไปที่ user ครับ user ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า เฮ้ยอนุมัติแล้วนะครับ เห็นไหมอนุมัติแล้ว จำนวนอุปกรณ์กีฬาครับไม้ปิงปองก็เหลือ44ครับ เพราะหักเป็น6พอเรายืมเสร็จแล้วเอาไปคืนครับ เราไปที่แอดมิน แอดมินก็ไปตั้งค่าระบบครับ ไปที่ข้อมูลรับคืนครับ ก็กดที่รูปวงกลมครับ info ตรงนี้ ก็ขอคืนครับ 6 ไม้ รับคืน ก็ไปที่รายการอุปกรณ์ก็ได้ครับ ก็จะเห็นว่า ไม้ก็จะเหลือ 50 ไม้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าคืนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ไปที่ user ครับ ตัว user ก็จะเห็นว่า นี่ครับ ไม้ก็เหลือ 50 ไม้แล้ว เพราะว่าคืนไปเรียบร้อย เห็นเหมือนกับแอดมิน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับระบบ ยืมคืนอุปกรณ์กีฬาครับ